ต่อในคลิปที่สองนะครับ อีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เพื่อที่จะชักชวนเชิญชวนนะครับ ชวนกันคิดในการที่เราจะไปร่วมเป็นโค้ชให้กับผู้ต้องขังนะครับ <coughs> คำถามที่หกนะครับ ถามไปแล้วว่าเราได้มีเมตตาเราได้ให้อะไรใครบ้าง คำถามที่ห้า appreciation ตอบไปแล้วนะฮะ คำถามที่สี่ ซึ่งถ้าเราตอบแล้วเราจะมีความสุข คำถามที่สี่คือมันมีอะไรเกิดขึ้นที่ทำ ทำให้เราเห็นถึงอนาคตที่ดีบ้าง ชัดเจนครับ ถ้าเราไปร่วมโครงการนี้นะฮะ อนาคตของผู้ต้องขังเองก็ดี อนาคต อนาคตของสังคมก็ดี อนาคตของลูกหลานเราที่จะไม่คาบเกี่ยวไปในเรื่องของยาเสพติดก็จะดีนะฮะ เพราะว่าผู้เสพน้อยลง ผู้ค้าน้อยลงนะครับ อนาคตก็จะดีขึ้นนะครับ คำถามที่สามถามว่า เอ่อ เราได้ประสบความสำเร็จอะไรบ้าง achievement การที่เราไปร่วมโครงการนี้นะฮะ คงจะมีส่วนทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จเป็นส่วนหนึ่งนะครับ คำถามที่สองนะครับ เราได้รับคำชมเชยอะไรบ้างนะ จากการไปร่วมโครงการครั้งนี้คงมีคนชมเชยอะไรเรา เราไปเก็บเกี่ยวกันครับ ไปเก็บเกี่ยวคำชมเชยมา แล้วเราก็มาตอบคำถามนี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น และคำถามที่หนึ่งครับ pleasure นะฮะ เอ่อ เรามีอะไรที่สร้างความสุขได้บ้างนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ เราคงเห็นแววตาของ เอ่อ ของผู้ต้องขังเนี่ยนะครับ ที่ ที่เขามีความสุขมากขึ้น ที่เขามีความหวังมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยว่าไปแล้วการที่เราไปร่วมโครงการนี้นะครับ จะทำให้ ทำให้เราตอบคำถามทั้งหกเนี่ยนะได้ด้วยคำตอบใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิม ซึ่งก็จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีความสุขเพิ่มเติมนะครับ ในมิติใหม่ๆมากขึ้นกว่าเดิม อีกครั้งหนึ่งครับ แม้ว่าเราจะทำด้วยความที่ไม่ได้หวังอะไรเป็นสิ่งตอบแทน แต่ถ้ามันมีอะไรตอบแทนกลับมาบ้างนะครับ เราก็ไม่ใช่จะปฏิเสธนะฮะ ไม่หวังครับ แต่ได้ก็ดี แล้วถ้าสิ่งนี้มันเป็นแรงจูงใจเราได้เพิ่มเติม คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่า อืม จะไป จะไป แต่ว่า เออ หรือไม่ไปดี เอออะ เอออะ นะฮะ อยู่ในช่วงคาบเกี่ยว ผมคิดว่า สิ่งที่เราคุยกันว่าเราจะได้ความสุขอะไรเพิ่มเติมนั้นเนี่ย อาจจะเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เราตัดสินใจว่า โอเค ถ้างั้นไปร่วมกันเถอะนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ได้ผมก็จะดีใจครับ แล้วก็คงจะได้มีโอกาสเจอกันนะครับ งานเนี่ยก็จะจัดกันวันที่วันจันทร์หน้าฮะ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งได้มีการประชุมกันครั้งที่แล้วเมื่อศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมานะฮะ ถึง ถึงได้ทราบเนี่ยครับว่าเราต้องชักชวนโค้ชไปกันเยอะๆเพิ่มเติมนะครับ เอิ่ม แล้วก็รีบสมัครครับ รีบสมัครแล้วเราก็จะได้ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์นี้นะครับ เราก็จะได้ช่วยกันคิดหารือนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำต่อไป ทั้งนี้ก็เป็นประโยชน์กับทั้งตัวผู้ต้องขังเอง ทั้งตัวเราเอง ทั้งครอบครัวเรานะ ลูกหลานเรา แล้วก็สังคมโดยรวมนะครับ ดังนั้นก็เชิญชวนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะคุยในเรื่องของความจำเป็นครับ ติดตามชมนะครับ